จูเลียโนวิสกาครับเสิร์ฟ นี่ครับเกาหลีใต้ยังรับเข้าจุด ไหลหลังยาวมา โดนบล็อกไว้ได้ครับเราได้สวนโอ้โหเก็บหลังได้ดีครับคิมยองคยองทางโซวีโถมเข้ามาจะตีทัช แล้วก็ทำได้ครับโอ้วันนี้ต้องบอกว่าสมใจนึกครับ
คะแนนแรกมาแล้วครับ เกาหลีใต้นะครับ แล้วลงมาเสิร์ฟครับแม่ วางตำแหน่งให้หมุนมาเสิร์ฟเลยครับ คือทางด้าน ลาวารินี่ก็รู้นะครับว่าคังซูวีนี่เป็น คนที่มีทักษะในการเสิร์ฟนี่ค่อนข้างดีครับ
ไต่มาครับ ยังคงเข้าเป้า โปแลนด์ผลักยอดทำได้ครับซีเซีย คิมยองพยองขึ้นตีอัดบล็อกออกไปอีกครับ
ตีทัดบล็อกไปได้ครับ กัปตันคิม
เนี่ยเมื่อสักครู่น่าจะเป็นคิมซูจีครับมาเชียร์เพื่อนดีจูอาก็เป็นคนที่เสิร์ฟได้ดีเหมือนกันครับ โปแลนด์มีปัญหาอีกแล้ว ตีไปติดบล็อกครับ เปลี่ยนมาฝั่งนี้บ้างกราเบอร์ โดนเซฟบล็อกไว้อีก ยกมาสามเมตรหลังอ่าโปแลนด์บล็อกคืนได้ครับ
ตีไปติดบล็อกครับลูกนี้คิมฮีจิน เซตนี้กาเบอร์ได้มาเป็นตัวจริงนะครับ แต่โปแลนด์ก็ยังไม่มีสมาเซกนะครับยังคงได้พักต่อไป ดูครับจังหวะตีสามเมตรลูกนี้ครับเหมือนจะ โดนทั้งบล็อกทั้งเน็ตแล้วครับลูกนี้
ชิงเล่นบอลสองครับลี โปแลนด์รับมาโล้นครับโดนจิ้มสวน ยังตีแก้ได้เก็บหลังได้ดีครับทางโซวีทีมยองพยองบิด รับหลุดออกไปเลยครับ บอลแรกมีปัญหาอีกแล้ว อัดหนักมาอ้าวไม่มีตัวมาต่อบอลสองครับ
อุตส่าห์รับได้ครับคังโซพี แต่รับมาเนี่ยบอลมันก็ค่อนข้างจะต่ำนะฮะดูอีกทีครับ นี่ครับ พุ่งมารับแล้วก็ เพื่อนเล่นต่อ
ทีเสียกเสิร์ฟ บอลมุดดีครับจ่ายบอลเร็ว ยังรองไม่ทันครับเมดิซิก ตีพลิกเน็ต เกาหลีใต้เลยได้เล่น หยอดครับ ยังอยู่ครับ กราเบอร์จิ้มไปหลัง บอลเร็วครับยังอยู่ คิมยองขยองอีกทีนึงอัดบล็อกออกไป
ตีใส่ กาเบอร์นะครับลูกนี้ ตีใส่บล็อกแล้วเป็นทัชบอลครับ ห้าต่อสามครับเกาหลีใต้นำ
บอลแรกมาดีครับจังหวะแตะหยอดไหลหลังสวยมากครับเอฟิเมนโก
วิ่งมาไหลหลังสั้นนะครับ เอฟิเมนโก เลือกที่จะหยอดครับลูกนี้
กราเบอร์เสิร์ฟ ทางโซวีโดนบล็อกโดยโนวิครับ รับลูกนี้ล้นครับ โอแลนด์จะได้โอกาสบ้างโดนเลยครับโนวิสการออยู่เข้าซ้ายพอดี
ขอบ้างครับโนวิสกา ถนัดซ้ายอยู่แล้วนะครับ ออกจังหวะสองเลยครับ
โปแลนด์พลิกนำแล้วครับเกาหลีใต้จะตอบโต้โดยคิมฮีจิน บอลล้นมา อายองจ่ายบอลสั้นยังไม่ตายครับโปแลนด์เริ่มจะดักทางได้ดีขึ้นอัดมาเหยียบเส้นไปแล้วครับ
โอ้ ฟาวครับลูกนี้เหยียบเต็มเต็มเท้าเลยครับ ดูครับบอลเร็วนี่เบาไปหน่อยครับ แล้วเข้ามาตีลูกนี้
ทางอึนจินเสิร์ฟลึกมาด้านหลัง ตีเต็มๆครับ แล้วก็บล็อกลงในฝั่งตัวเองครับคิมฮีจินกับลีจูอา
เป็นโนเบสิกนะครับลูกนี้ตียัดบล็อกไป ดูครับ จังหวะเซตมาให้ บล็อกห่างไปหน่อยครับจูอา บอลรูดลงฝั่งเกาหลีใต้นะครับ
อ้าวเสิร์ฟไม่ดีครับ คิมฮีจินเสิร์ฟ โนวิสกาจ่ายมาสามเมตรหลังครับแก้ตัวได้ครับสตีเซียก
โอ้คราวนี้ขึ้นตีเต็มๆเลยครับสตีเซียกสามเมตรหลังครับ โปแลนด์นำครับแปดต่อเจ็ดแล้วก็เป็นเวลานอกทางเทคนิคครั้งที่หนึ่งครับ ดูอีกทีครับคราวนี้ไม่เหยียบครับอือ
บล็อกออกครับจังหวะตีของลีจูอา
วิ่งมาตีไหลหลังลูกนี้ตีเสร็จต้องรีบย่อตัวครับกลัวบอลจะ มาโดนนะฮะ ดูครับ จังหวะตีเสร็จนี้ต้องรีบหลบบอลครับ แปดเท่าครับ
บอลมาอยู่กับคังโซวีอีกแล้วครับ ซีเซียกจะแก้ เซฟบล็อกได้ เปิดให้กับคิมยองคยองครับอัดลงไป
เลือกตีตรงกลางระหว่างบล็อกเลยครับ คิมยองคยอง ดูครับจังหวะ defense ได้ครับ แล้วเซตมาให้
ทางโซวีอีกแล้ว รับลูกนี้เกือบล้นครับ แม่ยังช่วยกันไม่ไหวแล้วครับบอลสามไกลเกิน
ดายองเนี่ย จะงัดขึ้นครับ แต่พอรับแล้วแล้วลูกมันออกไปนอกสนามครับเมื่อสักครู่ ดูครับ ตีมาเนี่ย defense ได้ครับแล้วรับจังหวะนี้ครับ <laughs> เพื่อนเล่นไม่ได้ครับ
อายองมาสามเมตรให้กับคิมฮีจิน บอลล้นกลับมา โยกให้กับคิมยองคยองครับยังเหนียวครับโปแลนด์ ปลายข้ามมาก่อน อีกครั้งหนึ่งสามเมตรกลางติดร้องเต็มเต็มเลยครับคังโซวี
ตีติดบล็อกครับลูกนี้บล็อกเดียวครับ ขึ้นบล็อกคนเดียวครับวิคอฟสกา ดูครับลูกนี้ตีไปแล้วรับได้นะครับโปแลนด์ ได้สวนครับสามเมตรกลาง นี่ครับตีไปติดบล็อกครับ
เอาโปแลนด์มาเสิร์ฟ ace ได้เหมือนกันครับ
ลงครับลูกนี้ เมดิซิกครับเสิร์ฟมาลง ด้วยครับ
ทีมตีไม่ได้ครับหยอดมาก่อน โปแลนด์ได้ตอบโต้หยอดกลับเหมือนกันครับ อายองยกให้กับฮีจินตีสามเมตร ทำได้สวยครับ
ตีสามเมตรหลังครับทีมฮีจิน เปลี่ยนเสิร์ฟกลับมาได้ครับ นี่ครับหลบบล็อกมา
ลีจูอาเสิร์ฟ บอลแรกมาดีได้ตีบอลเร็วครับแต่ว่าไม่แรงเท่าไหร่โดนสวนโดยคิมยองคยอง ยังเซฟได้ครับสเตนเซล ผลักมาเอาไปเกี่ยวบล็อก เสียเลยครับเกาหลีใต้ ใต้ไล่มาเป็น สิบเอ็ดต่อสิบสอง ยกมาให้กับซีเซียกเอาครับบล็อกคืนได้ครับกัปตันคิม
เลือกจ่ายมาด้านหลังนะครับโปแลนด์ แล้วก็เจอบล็อกคนนี้ครับคิมยองยอง ดูครับ ขึ้นมานี่ตีมาใส่โดนมือซ้ายเต็มๆตีเสียครับเสิร์ฟ
โซวีรับได้สวย กัปตันคิมตี ยังเก็บหลังได้ดีครับ ตีไม่ถนัดครับผลักข้ามมาก่อน เกาหลีใต้ก็ทำอะไรไม่ได้ครับคังโซวีได้แต่ฟรีบอล จ่ายบอลเร็วครับโอ้โหวิ่งสวนกันมาสวยมากครับลูกนี้
เซตนี้โปแลนด์ดูดีกว่าเซตที่แล้วเยอะเลยครับ
เสิร์ฟดีครับสตีเซียก
เอาละครับนำสามคะแนนแล้วครับ เกาหลีใต้ โดนนำนะครับลูกนี้นี่ครับเสิร์ฟมารับไม่
เปิดมาแล้วครับซีเซียก จ่ายมาให้กับชีจิน เซฟบล็อกได้แต่ว่าตีไม่ได้นะครับได้แต่ฟรีบอลโอกาสอีกครั้งของเกาหลีใต้ฮีจินที่เดิม เมเดซิกรับลูกนี้หลุดออกไปด้านนอกครับ
คิมยอนคยอง
บอลลูกนี้หลุดด้านหลังครับเป็นแต้มของโปแลนด์
แล้วก็
กลับลงมาที่เสิร์ฟติดครับกราเบอร์
เปลี่ยนเสิร์ฟมาเป็นฝั่งเกาหลีใต้ครับ พักอึนจิน
เกาหลีใต้ไล่มาเป็น สิบสี่ต่อสิบหก รับมาดีครับไตีเต็มเต็ม บอลหลุดออกข้างไปครับ เอาอาราเกสกาครับลงมาเสิร์ฟ ดีดหัวเสาให้กับคังโซวีบอลยังไม่ตายครับ งัดข้ามมาได้ สามครั้งที่สองตีทัชไปออกลงมาเสิร์ฟ บอลแรกโปแลนด์ห่าง แต่ว่าตีเล่นทางได้ดีครับยืดไปด้านหลัง
เป็นเมเดซิกนะครับลูกนี้ ก็ยังรักษาระยะห่างสามคะแนนไม่ได้ครับโปแลนด์ดูครับตีหลบบล็อกมาครับเกาหลีใต้
ยกมาให้ตีโดนบล็อกอีก แล้วก็เสียไปเลยครับ
แล้วเซตนี้นี่โปแลนด์เนี่ย มาผิดฟอร์มกับเซตแรกเลยครับ
รับไว้ได้ครับคังโซวีเพียวซุงจูตีโดนบล็อกอีกแล้วแต่ว่าลูกนี้ออกครับ
บอลออกข้างครับ จังหวะตีของเพียวซงจู ดูอีกทีครับ ตีใส่บล็อกครับ ออกครับลูกนี้เป็นคะแนนของเกาหลีใต้
มาอยู่กับจอมเสิร์ฟคังโซวีอีกแล้วครับ เริ่มรับได้ดีขึ้นแล้วครับโปแลนด์ตีลูกนี้เซฟบล็อกได้ ยกมาให้ต่ำไปหน่อยครับ คิมได้แต่ฟรีบอล แล้วก็โปแลนด์ขึ้น เสิร์ฟดียังมีลุ้นครับ รับได้แล้วสตีเซียกด อัดบล็อกออกไปครับ
ตีใส่บล็อกแล้วก็ทัชครับลูกนี้ตีเสียก ดูครับ ตีใส่ ฉีกครับไปโดนมือของลีจูอา ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเจ็ดครับ
รับตรงนี้ดึงกลับมาให้เล่น รองไว้ได้ครับจากกล้า แล้วก็อัดออกไปอีกครับโปแลนด์ ทีมรับ เพียวซุงจูตีครับ โดนเซฟไปได้อีก บิดลูกนี้มายังอยู่ครับโอจิยัง เคาะสวนมาแม่โดนบล็อกก็ลงไปในฝ่ายของโปแลนด์ครับวิคอฟสกา
วิคอฟสกาเนี่ยขึ้นดักทางถูกแล้วนะฮะ แต่ขึ้นบล็อกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ กล้องก็จับภาพมาที่เธอบ่อยนะครับ
วี ทู อาร์ เสิร์ฟ ขวาไปได้แล้วก็ขึ้นตีเองครับกราเบอร์ เฮจินให้มาเปียวซุงจู
ครับ
เซนเซลรับได้โนวิสกาบิดให้กับสตีเซียกยอด ยังยันไว้ได้ครับ ขอสวนมา ตีไม่ถนัดเท่าไหร่ แต่ว่าอัดมาได้แรงครับ ทีมยองขยองสวน เมเดสิกเก็บหลังได้แล้วตีสามเมตรเองครับ บอลล้นอ้าวบอลมันยังไม่ข้ามครับซุงจูพลาดครับลูก
อายุ สิบเก้า ปีเท่านั้นนะครับกอเรสกา
โคเลสกาเสิร์ฟ เฮจินให้มาครับอึนจินแปะข้ามมาก่อน เปลี่ยนทางมาให้กับคิมบ้าง โปแลนด์เสียแล้วครับโดนเปียวซุงจูเสิร์ฟ รับไว้ดีครับสีเสียกดวนเดียว ทันไหม ไม่ไหวแล้วครับไม่มีมุมครับ
อืม
อย่างครับ set point แรกเสิร์ฟพลาดไปเองครับ
ยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบสี่นะครับ โปแลนด์ขออีกทีเดียวครับ จะปิดเซตนี้ได้
คิมยองพยองเสิร์ฟ ช่วยกันรับไว้ดีเปิดมาสามเมตรหลังไปลูกนี้ออกครับผู้ตัดสินบอกว่าจังหวะขึ้นของสเตเซียกออก
เอาครับ ยังมีลุ้นอีกเฮือกนึงครับเกาหลีใต้ ดูครับ ไม่มีบล็อกแล้วนะครับ โอ้โหตีออกหลังไปครับ เขาละนอกเลยครับโปแลนด์
Idzie Fasta, Magda, Vibe. Jeżeli nie ma piłki przyjętej, to wchodzisz, jesteś w pierwszej strefie.
มาเซกก็ทำหน้าที่กองเชียร์ไปก่อนครับ อย่างไม่แน่ครับเกาหลีใต้เซฟมาได้สอง set point ทีมเสิร์ฟ รับหล้นแล้วครับโดนผลักสวน แหมชิงเล่นบอลสองครับยังเก็บได้ ทางโซวีหยอดครับ ตีแก้โอ้แล้วก็ยิงแม่นครับสตีเซียกไปลงไปในที่ว่างครับโปแลนด์ชนะในเซตที่สองครับยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง กลับมาตีเสมอเกาหลีใต้เป็นหนึ่งต่อหนึ่งเซต
นี่ครับช่วยกันเล่นนะครับ โปแลนด์แล้วก็